สวัสดีค่ะ พี่ๆที่น่ารักทุกคน มาค่ะ พัดมาถ่ายอันหิมะให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหม่องที่ว่าพัดเคยพาน้องเมย์มาย่างเนาะ มื้อนี้แดดออกค่ะ เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวพัดสิเหยียบให้เบิ่ง พวด เครื่องตีน นี่ค่ะ เนี่ยเนาะ อากาศก็ดีแต่ว่าหนาวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ หม่องที่พัดพาน้องมาย่างประจำนะคะ นี่ค่ะ คือ เห็นแบบนี้แล้วคิดฮอดน้องเมย์ค่ะ เพราะว่าน้องเขามักเล่นหิมะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ท่วมขาเข่าพัดเลย นี่ค่ะ งามบ่คะ พัดเก็บภาพสวยๆมาฝากเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หม่องที่เขาปล่อยงัวออกมาล่ะจ้า นี่ค่ะ เนาะ พัดมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะ ท่วมขาพัดเลยว่า เบิ่ง นี่ค่ะ แดดออกแต่ว่าต้องใส่แว่นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย